อยู่บนเครื่องด้วย พิมพ์ภัทรารัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมเล่านาทีระทึก Power Bank บึ้มบนเครื่องบิน พิมพ์ภัทรารัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมเล่านาทีระทึกไฟไหม้บนเครื่องบินสั่งเร่งตรวจสอบมาตรฐานมอก.ของ Power Bank ให้มีคุณภาพก่อนนำขึ้นเครื่องบินเผยมีของดีไอ้ไข่วัดเจดีย์ทำให้รอดปลอดภัยมาได้พบว่านักบินประสานภาคพื้นดินเตรียมพร้อมรับมือแล้วแต่โชคดีปลอดภัย เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 67 นางสาวพิมพ์ภัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมในฐานะสสนครศรีธรรมราชเขต 10 พรรครวมไทยสร้างชาติได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่ท่าอากาศยานนานาชาตินครศรีธรรมราชถึงนาทีเกิดเหตุระทึกไฟไหม้ Power Bank บนสายการบินแอร์เอเชียว่าขณะเกิดเหตุปุ้ยนั่งอยู่แถวหน้าแถว2ได้ยินเสียงจากด้านหลังที่ดังขึ้นมาเป็นเสียงของคนที่รู้สึกว่าเหมือนกับเสียงคนตกใจตนก็หันกลับไปดูก็เห็นคนยืนอยู่แต่ก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นจนมีน้องแอร์โฮสเตสเดินไปเดินมาอยู่ช่วงใหญ่ๆและสังเกตเห็นน้องแอร์ด้านหน ห้ามีการโทรติดต่อกับทางกัปตันเพื่อจะรายงานเหตุอะไรสักอย่างเราก็ไม่ทราบเพราะเราเห็นแค่ภาพแต่ไม่ได้ยินเสียง ผู้สื่อข่าวถามว่าเห็นเปลวไฟหรือไม่นส.พิมพ์ภัทราตอบว่าไม่เห็นเปลวไฟเพราะนั่งอยู่ด้านหน้าแต่ได้กลิ่นควันจุดที่เกิดเหตุอยู่ด้านหลังกลางลำพอดีเราอยู่ข้างหน้าเราก็ได้กลิ่นควันเท่านั้นซึ่งข้อดีของเหตุการณ์ครั้งนี้ที่รู้สึกได้คือคนที่ไม่เกี่ยวข้องที่ไม่รับรู้ก็จะนั่งอยู่กับที่แต่ผู้โดยสารก็จะพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทุกคนก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรแต่พื้นที่จุดที่เกิดเหตุก็มีการลุกขึ้นมาด้วยความตกใจจนแอร์ต้องบอกว่าให้นั่งลงก่อนยอมรับว่าหลังเกิดเหตุก็ตกใจเป็นธรรมดาซึ่งตั้งแต่ขึ้นเครื่องมาหลายคระ ฮังก็เคยเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างของเครื่องบินที่เกิดแบบไม่ได้ตั้งใจแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมาเพราะมันมีกลิ่นไหม้ของควันไฟออกมาด้วย และก็เห็นน้องแอร์ข้างหน้าได้พยายามไปเอาถังขยะมาใส่ถุงพลาสติกและพยายามที่จะเทน้ำและเทขวดที่1ขวดที่2เราก็เริ่มรู้สึกว่าสงสัยเขาคงอยากใช้น้ำเราก็เลยปลด belt เข้าไปช่วยด้วยและผู้โดยสาร 2-3 ท่านที่นั่งอยู่ด้านหน้าก็เข้าไปช่วยเทน้ำด้วยจนได้น้ำเยอะพอสมควรน้องแอร์ก็รีบเอาถังน้ำไปแต่ก็ยังไม่ทราบอีกว่าเอาน้ำไปทำอะไร แต่รู้แค่ว่าก็ได้ช่วยแล้วก็กลับมานั่งที่เดิมและพี่ๆผู้โดยสารก็พยายามสอบถามแอร์ว่ามันดีขึ้นแล้วยังโอเคขึ้นนะไหมแต่ว่าด้วยเวลาที่เกิดเหตุทราบว่าอีกประมาณ15นาทีก็จะถึงสนามบินนครศรีธรรมราชปลายทางแล้วและด้วยสภาพดูจะควบคุมได้และผู้โดยสารก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและนั่งอยู่กับที่ทุกคนได้แต่มองซ้ายมองขวากันไปมาด้วยยอความงุนงงแต่เหตุการณ์ก็ผ่านไปด้วยดีจนกัปตันสามารถนำเครื่องบินลงสนามบินนครศรีธรรมราชได้อย่างสวัสดิภาพอและปลอดภัยทุกคนพอกัปตันบอกว่าจะถึงปลายทางแล้วก็รู้สึกโล่งใจกันทุกคนเพราะเครื่อง กำลังจะจอดแล้วแต่ขณะเกิดเหตุกัปตันไม่ได้แจ้งเหตุดังกล่าวให้ผู้โดยสารรู้แต่อย่างใดว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะกลัวผู้โดยสารตกใจได้อย่างไรก็ตามเมื่อตนลงถึงสนามบินได้สอบถามเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินก็ทราบว่าขณะเกิดเหตุทางกัปตันได้ติดต่อภาคพื้นดินให้เตรียมความพร้อมไว้ตลอดเวลาด้วยแต่ก็ไม่เกิดเหตุอะไรแต่อย่างใด เหตุการณ์แบบนี้เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ผู้โดยสารพี่น้องประชาชนสามารถเลือกได้คือการเลือกใช้สินค้า Power Bank ที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานมก.ที่ผ่านการทดสอบมาแล้วด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้เราไม่แน่ใจว่าต้นเหตุสาเหตุเกิดจากอะไรแต่สิ่งที่เราสามารถป้องกันและเซฟตัวเราเองได้ก็คือการเลือกใช้สินค้าที่มีคุณภาพมากกว่าของถูกและดีเราไม่ว่าแต่ถูกต้องได้คุณภาพด้วยสำหรับการใช้งานซึ่งตนจะนำไปหามาตรการป้องกันต่อไปตนขอชื่นชมทั้งกัปตันและแอร์โฮสเตสก็พยายามช่วยอย่างเต็มที่แต่เราอยากให้พูดคุยกับผู้โดยสารบ้างแค่นั้น ส่วนของดีที่ตนนับถือกราบไหว้บูชาจนรอดปลอดภัยนั้นตนมีทั้งจังหวัดไม่ว่าจะเป็นพระบรมธาตุเจียวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชและไอ้ไข่วัดเจียดที่ช่วยปกป้องคุ้มครองชาวนครศรีธรรมราชบนเครื่องทุกคนจนปลอดภัยในครั้งนี้นางสาวพิมพ์ภัทรากล่าวทิ้งท้าย